<laughs> โอ้ <laughs> ดูครับโอ้โห คุณบูครับตอนนี้เราจะไป บ้าน กะเหรี่ยงคอยาวใช่ไหมครับ <laughs> คุณโยกลัวมากเลยครับดูครับ
มันเชี่ยวแค่ตรงนั้นเอง
อ๋อครับผมโอเค
ตรงนี้มันเป็นน้ำนิ่งแล้ว
โอเคครับ
น้องเพื่อนขี่วันเป็นร้อยรอบ
ครับผม
ครับ
โอเค ไปครับผมบุมคุโยรุกอนเนอร์
เหยียบไม้ ช็อตนี้สวยช็อตนี้สวย
มาแล้ว ครับที่เรามาถึงนี้นะครับก็คือหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับบ้านห้วยปูแกงนะครับเมื่อกี้เราข้ามฟากมาด้วยใช้เรือนะครับค่าข้ามฟากก็ประมาณคนละ20 บาทนะครับไปกลับนะครับ คุณโยเขาบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับ คุณโยเพิ่งเคย ข้ามขึ้นเรือข้ามฟากมาครั้งแรกนะครับน้ำมันเชี่ยวนะครับคุณโยก็เลยกลัวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน โอเคครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับมา นี่จะเป็นการท่องเที่ยวแบบ เชิง อนุรักษ์นะครับ ใช่ไหมครับ
ซันนี่ชอบชอบ
มาเป็นแบบวิถีของชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือวิถีของชาวบ้านนะครับ
ไหน
นี่ กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อ๋อทอผ้าอ๋อจะเป็นผ้าทอแบบนี้นะถ้าทอเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เป็นแบบนี้สวยงามครับ สวยงาม นี่ก็จะมีรูปปั้นด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิถีของชาวบ้านโดยแท้จริงนะครับ ดูบ้านก็จะเป็นทรงแบบนี้แล้วเหมือนกัน ตากแบบนี้เลยนะครับหน่อไม้นะฮะ อ๋อครับ
เป็นการถนอมอาหารเหรอคะ
อยู่ได้นานไหมครับถ้าทำแบบนี้ครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยหน่อไม้จะอยู่ได้นานไหมฮะ
เอาไว้ได้นะอาทิตย์นี้ น่า อาทิตย์นี้ นับก็ได้นั่นหนาวก็ได้
อ๋อครับ
นั่นเราก็ได้
อ๋อไว้ทำกินหน้าหนาว
เอาไว้เอาไว้ให้เอาไว้
โอ้โห ยาวนานขนาดนั้น
ให้แล้วใส่ถุงให้
ใส่ถุงไว้
อ๋อใส่ถุงไว้โอเคครับ ครับขอบคุณครับครับ ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นพวกมิชชันนารีนะครับก็มาเข้ามาเผยแพร่ศาสนาด้วยใช่ไหมครับ เนาะ
น่าจะใช่
<laughs> อ๋อโอเคครับ เราเจอ มิชชันนารีด้วยนะครับ มิชชันนารีก็หมายถึงคนที่เผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับ ทางไปศึกษาลานประเพณีต้นทีของหมู่บ้าน
อยากรู้
ต้นทีของหมู่บ้านคืออะไรครับ
ตามมาครับอยากรู้
<laughs> อยากรู้ต้องตามไปครับอ้าวฟืนนะโอเค
ภาษาเมืองเรียกว่าหลัว
จ้ะ
ยายที่เล่นกีตาร์
อยากจะไม่ใช่กีตาร์ครับ กีตาร์สี่สายใช่ไหมครับ มาถึงแล้วครับตรงนี้ เรารู้สึกว่าร่มเย็นมากนะครับ ยินดีต้อนรับ คาโมซูนา อ่านออก <laughs> อ่านถูกไม่รู้
เลย ที่แบบเพิ่นเลี้ยงผี
<laughs> งั้นขอกลับก่อนได้ไหมครับ
คอยต้นผี
<laughs>
เหมือนเป็นแบบหอประชุม ศาลารวมใจ
อ๋อประมาณนั้นเหรอครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับนี่คือต้นทีนะครับ ที่เขาว่ากันนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่
จังควงขนมเนียเลย
อันนี้เป็นงานประเพณี
ตัวอย่าง
อ๋อต้นที นี่ครับ ลักษณะของต้นทีก็จะเป็นแบบนี้ครับ <laughs> เขาบอกว่าไม่เข้าไปดีกว่าครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน อาจจะเป็นแบบ ผู้ได้รับเลือกแล้วถึงมีสิทธิ์เข้าไป
โอเคครับ
เราเป็นคนผ่านมาไม่
<laughs> ไม่ควรเข้าไปดีกว่านะครับเนาะโอเคครับ
ควรเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับผมโอเคครับ
ให้เกียรติสถานที่
โอเคครับ <laughs> กลับไปดีกว่านะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ได้มาดูวิถีชีวิตนะครับของหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะ
โอเคแต่
การดำเนินชีวิตแบบ
เรียบง่าย
พอดีพอเพียง
พอดีพอเพียงนะครับ แต่ครูโยตื่นเต้นนะครับ ตรงที่ต้องนั่งเรือข้ามฝั่งมาครูโยตื่นเต้นมากเลยนะครับครูบุ๋มตื่นเต้นไหม
คุณโยชอบตื่นเต้นอยู่
<laughs> ครับก็มาเที่ยวที่นี่ก็ได้อะไรมากมายนะครับ กลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ให้อยู่ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องการ อะไรที่มันฟุ้งเฟ้อมากมายจนเกินไปก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เอาละครับ จะกลับแล้วนะครับ อึ๊บ อึ๊บแล้วมาทางนี้ใช่ไหม อึ๊บ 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 มานั่งเร็วๆ
ขอถ่ายสีแน่อีกหน่อยเลย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อนอ่ะ
<laughs>
แคป
ไปแล้วครับคุณบุ๋ม
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ ไปแล้วจะกลับแล้วนะครับ คุณบุ๋ม
ทำไมล่ะคะเรียกคุณผมอยู่เรื่อยเลย
<laughs>
โอกาสอย่างนี้ไม่มีบ่อยๆ เป็นล่องทวนน้ำ
อืม
ดูน้องเปิ้นคนขับเปิ้นหน้านิ่งเปิ้นนิ่ง ฝีมือ บ่ต้องห่วง
<laughs>
โอ้ยพื้นขึ้นน้ำขึ้นน้ำโอ้ย ดูแลน้องเปิ้นมาตื่นเต้นเลย <laughs> เปิ้นมืออาชีพนะ
โอ้ย โอ้ ถึงแล้วครับโดยสวัสดิภาพนะครับผม
ไปทางใดวะ
โอเคแล้วพี่ คุโยขึ้นก่อนนะครับ
ทิพย์สนองตันแห่
ครับผม
น้องไอ้เอาปากไปปล่อยท้ายน้ำนั่นเลย
<laughs>
มารอห้าแหละ
มา
มารอฮับแหล่เลย
อึ๊บโอเค
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ล่ะ
ครับผมจ่ายตังค์ครับผม